สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องจิตวิญญาณระดับเทพเจ้าตอนที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ หลังจากที่พระเอกนั้นเขาก็ได้มาพบกับลุงต้องสงสัยคนหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งลุงคนนี้นะครับ ก็จะเป็นปรมาจารย์ที่มีระดับพลังที่มหาศาล แต่ว่าพระเอกเขาก็ยังคงได้เดินเข้ามาด้านในหอคอยแห่งนี้ไปต่อ ก็เพื่อที่พระเอกนั้นจะได้มาเลือกของวิเศษไปนะครับ ตามที่ปรมาจารย์ชาวซี่นั้นก็ได้บอกกับพระเอกเอาไว้ และพระเอกก็บอกไปต่อเลยว่าที่แห่งนี้เนี่ยนะ มันก็มีของวิเศษตั้งอยู่แบบเยอะแยะมากมายมากๆ ตั้งแต่ที่ชั้นที่หนึ่งเลยอย่างนั้นนะหลอกหลอนเนี่ย และข้าไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าหากมันเป็นยิ่งชั้นสูงขึ้นไปแล้วล่ะก็ มันก็คงที่จะมีความลับและมีของวิเศษระดับสูงที่มันก็ได้ซ่อนอยู่ที่หอคอยด้านบนไปอย่างแน่นอน และพระเอกเขานั้นก็ไม่รอช้านะครับผม ก็เลยได้รีบเดินเลือกของวิเศษไปในทันทีจนกระทั่งเขานั้นได้มาเจอกับตำราอันแรกไป พระเอกก็ได้เปิดมันอ่าน แต่เมื่อเขานั้นได้อ่านมันก็ถึงกับต้องทำการส่ายหัวไปเลยเพราะว่าพระเอกนั้นก็ไม่รู้ว่าจะฝึกวิชานี้ไปได้ยังไงนะครับ ไม่ว่าตัวของพระเอกนั้นเขาก็จะอ่านมันไปมากมายสักเพียงไหน แต่ว่าเขานั้นก็อ่านไม่เข้าใจเลย พระเอกเขาก็เลยได้เดินต่อมาที่ยังส่วนลึกไปเรื่อยๆ ทำการอ่านและก็เลือกตำราเคล็ดวิชาอันใหม่แต่ทว่าทันใดนั้นเองนะครับผม ตัวโกงเนี่ยมันก็ได้ปรากฏตัวออกมาเป็นณที่แห่งนี้ ซึ่งไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยก็คือหลิงซี่เสี่ยวนั่นเอง หรือก็คือศิษย์หน้าใหม่ที่มันนั้นก็มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก มันก็เป็นตัวเต็งของศึกการประลองในครั้งนี้ มีความแข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆของศิษย์ใหม่ในสำนักซุนหลิง และเมื่อมันได้มาถึง มันก็จึงได้เอ่ยปากบอกกับพระเอกไปแล้วนะครับว่าดูซิว่านั่นใครเป็นเจ้าใช่หรือไม่ละชิ้นนั้น และข้าเนี่ยนะก็คาดไม่ถึงจริงๆเลยล่ะว่าก็จะได้มาบังเอิญเจอเจ้าไปณที่แห่งนี้ และมันก็ดูเหมือนกับว่าหนทางที่นี่เนี่ยมันก็จะคับแคบเกินไปสำหรับพวกเราสองคนแบบนั้นใช่หรือไม่ และในครั้งนี้เจ้าเนี่ยนะก็ไม่มีศิษย์พี่เสี่ยวชีเจียคนสวยนั่นที่นางก็จะคอยมาดูแลช่วยเหลือเจ้าไปอยู่ข้างกายเสมอมาแล้วยังไงกันล่ะ ไม่มีใครหรอกนะที่ก็จะสามารถมาช่วยเจ้าไปได้แล้วล่ะในเวลานี้ ซึ่งตัวโกงนั้นนะครับผมมันก็พยายามที่จะเข้ามาพูดจาและก็ข่มขวัญใส่พระเอก เพื่อที่จะทำให้พระเอกหวาดกลัว และก็จะเป็นการอวดสาวๆของมันไปด้วยในตัวเลยนั่นเอง และตัวโกงมันก็จึงได้คิดในใจไปต่ออีกว่าพระเอกเนี่ยก็คงที่จะไม่กล้ามาทำอะไรมันไปแน่ๆ ถ้าหากว่าพระเอกของเรานั้นไม่มีศิษย์พี่เสี่ยวฉีเจียที่นางก็คอยอยู่ช่วยเหลือเขาไปเนี่ยนะครับ แต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรต่อตัวของมันเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่สนใจคำพูดและก็เลยได้เดินเลือกหนังสือของเขาไปต่อ ก็จึงได้ตอบกลับมันไปเพียงแค่สั้นๆนะครับว่าข้านะหาคัมภีร์ที่ต้องการไม่เจอเลยนะวันนี้มันไม่มีคัมภีร์เล่มไหนเลยหรือที่มันก็เหมาะสมกับข้าถ้าอย่างนั้นข้านะก็คงที่จะต้องขอตัวลาไปจากที่แห่งนี้ไปก่อนก็แล้วกันล่ะนะศิษย์พี่ซึ่งพระเอกเขานั้นก็มีเรื่องกับมันไม่ได้นะครับเขาก็ไม่อยากที่จะมีเรื่องไปในตอนนี้เป็นเพราะว่าศึกการประลองครั้งสำคัญของสำนักเนี่ยมันก็ใกล้ที่จะเข้ามาไปเต็มทีแล้วและที่สำนักซุนหลิงมันก็มีกฎเขียนเอาไว้อยู่ว่าถ้าเกิดใครก็ตามมาต่อสู้กันไปโดยไม่ได้รับอนุญาตไอ้เจ้าคนพวกนั้นก็จะต้องถูกไล่ออกจากสำนักซุนหลิงไปในทันทีตามที่ท่านปรมาจารย์เฉาซี่นั้นก็ได้บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้แต่ว่าตัวโกงหลิงซีเซียวนั่นนะครับก็มีความต้องการเป็นอย่างยิ่งที่ก็จะอวดสาวๆของมันก็แน่นอนเลยนะครับผมว่าเขาก็เลยได้เห็นว่าพระเอกก็เป็นเหยื่อชั้นเลิศและเขานั้นก็จะไม่ยอมปล่อยพระเอกไปแบบง่ายๆแน่เป็นเพราะว่าในครั้งที่แล้วพระเอกก็ได้ไปมีวิวาทะกับมันจนทำให้มันต้องโมโหจัดและมันก็บอกกับพระเอกไปเลยว่าทีนี้นะชินนานเจ้าก็กลัวจนหัวหดแบบนั้นใช่หรือไม่ล่ะเป็นเพราะว่าเจ้าก็ไม่ได้มีศิษย์พี่เสี่ยวฉีเจียคนนั้นมาอยู่เคียงข้างเจ้าแล้วยังไงกันเจ้าก็ถึงได้มาทำการปฏิเสธคำท้าดวลของข้าผู้นี้ไปอย่างง่ายดายนักเจ้าน่ะก็เป็นคนที่ขี้ขลาดจริงๆแต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนกับว่าก็ยังไม่ได้สนใจอะไรในคำพูดของมันไปเลยแม้แต่นิดเดียวและพระเอกก็เลยได้เดินจากมันมาไปแบบเงียบๆแต่ว่าทันใดนั้นตัวโกงเนี่ยมันก็ยังไม่หยุดพูดจาดูหมิ่นพระเอกมันก็บอกต่อไปเลยอีกว่านี่ฉินนานเจ้านาก็เป็นแค่สุนัขขี้แพ้ขี้ขลาดเป็นอย่างมากที่ก็ชอบพักพิงอาศัยหลบอยู่ภายใต้ชายกระโปรงของศิษย์พี่ของเจ้าเจ้านะก็คงคิดในใจไปแค่อย่างเดียวละสิว่าก็จะมาพึ่งพาหาผลประโยชน์จากศิษย์พี่เสี่ยวฉีเจียของเจ้าไปได้เช่นไรบ้างและอย่าคิดเราว่าข้าก็จะปล่อยให้เจ้าหลอกใช้นางแบบนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าศิษย์พี่ของเจ้าเนี่ยก็เป็นแม่นางคนโปรดของศิษย์พี่ของข้ายังไงกันล่ะแต่ว่าพระเอกของเราเขาก็จึงได้ตอบกลับมันไปเลยนะครับว่านี่เจ้าก็อยากที่จะมีปัญหากับข้ามากขนาดนั้นเลยหรือไงล่ะและอีกอย่างหนึ่งข้าก็ได้ยินมาเช่นกันเมื่อวันก่อนเนี่ยมันก็มีคนที่ชื่อหัวหลงไม่ใช่หรือเขาเนี่ยก็มีความต้องการเป็นอย่างยิ่งที่อยากจะมาท้าประลองต่อสู้กับเจ้าไปใหม่อีกครั้งก็เพื่อที่จะได้มาชิงตำแหน่งศิษย์อัจฉริยะที่เก่งกาจที่สุดเขาเนี่ยก็อยากจะสู้กับเจ้าแบบใจจะขาดแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะหรือและถ้าเจ้าว่างนักเนี่ยทำไมไม่ไปรับคำท้า ต่อสู้กับไอ้เจ้าหมอนั่นไปดูหน่อยละศิษย์พี่เพราะว่าการที่ข้าเนี่ยนะจะมาเสียเวลาต่อสู้ไปอยู่ณที่แห่งนี้กับคนที่ก็อ่อนแอเป็นอย่างมากเช่นเจ้าข้าคิดว่าสู้ไปเนี่ยมันก็คงที่จะไร้ความหมายแบบสุดๆตัวโกงนะครับมันก็ไม่กล้าไปต่อสู้กับคนอื่นและมันก็เห็นว่าพระเอกนั้นเป็นศิษย์หน้าใหม่ที่มีพลังต่ำมันนะก็จะมาอัดพระเอกเพียงแค่คนเดียวตัวโกงมันได้ฟังพระเอกดูถูกไปดังนั้นมันก็ถึงกับต้องมาโมโหจัดบอกต่อไปเลยว่านี่ชินนานไหนเจ้าก็ลองพูดใหม่ไปดูอีกครั้งหนึ่งจะได้หรือไม่บอกมาอีกทีเลยถ้าหากว่าเจ้านะก็มีความกล้ามากเพียงพอแล้วล่ะก็ซึ่งมันก็แน่นอนนะครับว่าพระเอกเขานั้นก็กล้ามากพอพระเอกก็จึงตอบกลับมันไปอีกครั้งหนึ่งเลยว่าข้าก็จะพูดให้ชัดนะศิษย์พี่หลิงซี่เซียวที่แท้ท่านนะก็เป็นคนที่เห่าเก่งเพียงแค่อย่างเดียวก็เท่านั้นในสายตาของข้านะเจ้าก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับคนขี้แพ้นักหรอกซึ่งพระเอกของเราก็ไม่ได้มีความเคารพยำเกรงเกรงกลัวอะไรมันแม้แต่น้อยตัวโกงมันก็เลยยิ่งโกรธพระเอกแบบมากยิ่งไปกว่าเดิมแล้วนะครับเมื่อมันเนี่ยก็ได้มาโดนพระเอกหยามมันไปแบบซึ่งซึ่งหน้าแถมนอกจากนั้นพระเอกก็ยังได้มาด่ามันต่อหน้าสาวๆของมันไปอีกนะครับผมมันก็เลยได้บอกกับพระเอกไปเลยว่าชินนานวันนี้แกตายแน่ๆพร้อมกับมันก็ได้ทำการปลดปล่อยระดับพลังมหาศาลให้ได้ออกมาเพื่อเตรียมพร้อมเข้าปะทะกับตัวของพระเอกกะว่าจะมาซัดพระเอกไปเลยณที่แห่งนี้ซึ่งก็จะเป็นหอกงฟ้าเนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่หอที่เอาให้เราศิษย์มาเลือกของวิเศษไปมันก็เท่านั้นแต่ว่าทันใดนั้นเองปรมาจารย์คนหนึ่งเขาก็จึงได้เดินเข้ามาเพื่อห้ามทั้งสองคนนี้เอาไว้และก็เลยได้บอกต่อไปอีกว่าพวกเจ้าเนี่ยนะก็มาส่งเสียงดังอะไรกันอย่างนั้นนะหรือถ้าหากว่าอยากโวยวายและมีวิวาทะกันทำไมเจ้าทั้งสองนะก็ถึงไม่ไปต่อสู้กันเลยที่หอประลองของสำนักแห่งนี้ไปกันล่ะนะเพราะถ้าหากทำแบบนั้นไปแล้วมันก็จะไม่มีใครว่าอะไรเจ้าและมันก็จะไม่เป็นการผิดกฎของสำนักแห่งนี้ไปอีกด้วยจะสามารถแก้ปัญหาที่พวกเจ้าได้มีกันในตอนนี้ไปได้ด้วยยังไงกันล่ะและถ้าหากว่าพวกเจ้าเนี่ยนะยังไม่หยุดที่จะมาต่อสู้กันไปอีกแล้วล่ะก็ก็จะหาว่าข้าเนี่ยไม่เตือนข้าก็จะทำให้เจ้าทั้งสองนั้นก็ได้เห็นไปเลยยังไงกันล่ะว่าการที่เจ้านั้นก็จะได้มาโดนขับไล่ออกไปจากสำนักแห่งนี้นั้นมันก็จะเป็นเช่นไรกันบ้างพระเอกของเราเขานั้นก็ถามกับปรมาจารย์คนนี้ไปต่อเลยนะครับว่าที่หอคอยแห่งการต่อสู้มันก็จะหมายความว่าข้านะสามารถต่อสู้กับศิษย์คนอื่นๆไปได้โดยไม่ผิดกฎแบบนั้นเลยใช่หรือไม่ข้าก็พอได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับหอคอยที่ว่านั่นมาบ้างนะท่านอาจารย์แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงซึ่งอาจารย์ก็เลยได้ตอบไปว่าถูกต้องแล้วล่ะและทันใดนั้นเองนะครับหลิงซี่เสี่ยวเนี่ยมันก็จึงหันมาบอกกับพระเอกไปต่อ อีกเลยว่าถ้าอย่างนั้นฉินหนานเอาแบบนี้เป็นยังไงกันล่ะพวกเราเนี่ยก็จะมาประลองกันที่หอคอยแห่งการต่อสู้ของสำนักพวกเราไปมันจะดีหรือไม่กันและมันก็แน่นอนเลยนะว่าข้าก็จะไม่บังคับเจ้าแต่อย่างใดแต่ถ้าเจ้าก็มีความกล้ามากพอแล้วล่ะก็ขอจงเอ่ยปากรับคำท้าของข้ามาซะซึ่งตัวโกงเนี่ยนะครับผมมันก็ต้องการที่จะกดดันพระเอกไปแบบทางอ้อมซึ่งพระเอกถ้าหากว่าไม่รับคำท้าก็จะกลายเป็นคนขี้แพ้ตามที่มันพูดไปจริงๆแต่มันก็แน่นอนว่าพระเอกก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวอะไรต่อตัวมันไปอยู่แล้วและศิษย์พี่ตัวโกงนั้นก็จึงได้มาคิดในใจไปเลยนะครับว่าข้าเนี่ยนะก็มีจิตวิญญาณการต่อสู้ที่มันก็แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆของศิษย์หน้าใหม่เลยนะจะบอกให้และมันก็ถึงขั้นที่ว่าศิษย์ใหม่ทุกๆคนนะก็ถึงกับต้องมาเคารพยำเกรงข้าผู้นี้แต่ว่าไอ้เจ้าฉินแหนเนี่ยก็มีระดับพลังกายาอยู่ที่ขั้นห้ามันนะก็พลาดเป็นอย่างยิ่งแล้วล่ะที่ก็ดันมาหาเรื่องกับข้าคนนี้และนอกจากนั้นแล้วระดับพลังของข้าเนี่ยมันก็มีความสามารถในการมาช่วยควบคุมความแข็งแกร่งให้ข้าสามารถออกกระบวนท่าไปได้อย่างเฉียบคมและแม่นยำและมันก็ยังได้ช่วยยกระดับทำให้กระบวนท่านั้นมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและถ้าหากว่าไอ้เจ้าชินนั้นมันก็ได้มารับคำท้าจากข้าไปแล้วแล้วก็นะก็รับรองเลยว่ามันก็จะต้องเละตุ้มเป๊ะเป็นโจ๊กแง่ๆแต่ว่าพระเอกของเรานะครับผมก็จึงได้ตอบกลับตัวโกงไปเลยเนี่ยนะครับผมว่ามันก็แน่นอนนะศิษย์พี่ข้าก็จะขอรับคำท้าของท่านไปแบบอย่างแน่นอนอยู่แล้วล่ะแต่ว่าข้าก็จะขอบอกเงื่อนไขไปอย่างหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเงื่อนไขที่ว่านั้นก็คือถ้าหากว่าเราทั้งคู่ได้มาต่อสู้กันและมันมีใครคนใดคนหนึ่งที่ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้และคนคนนั้นเนี่ยก็จะต้องหมดสิทธิ์ในการเข้ามาเหยียบที่พระราชวังหลวงแห่งนี้อีกตลอดไปและเจ้าตกลงหรือไม่ก็จบกันไปก่อนนะครับคุณผู้ชมใน อี พี นี้ก็จะเป็นตอนที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมคลิปจนจบและช่วงนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยมีหนังใหม่มาสปอยทุกคนฟังกันถ้าเกิดว่าใครมีหนังแนะนำเนี่ยก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม